สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้วันพุธที่สองเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะครูประยูนนะคะ ก็มาพบกับนักเรียนอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์นะคะ จัดหน่วยการเรียนรู้หน่วยการคมนาคมค่ะ วันนี้คุณครูประยูนมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะ ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่งคุณครูถามว่า การคมนาคมมีกี่ทาง ข้อหนึ่ง สองทาง ข้อสอง สามทาง ช่วยกันคิดค่ะ เฉลยค่ะ ข้อสอง การคมนาคมมีสามทาง ได้แก่ทางบก ทางน้ำ ทางอากาศนั่นเองค่ะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ข้อต่อไปคุณครูประยูนถามว่า ข้อใดเป็นยานพาหนะทางบก ข้อหนึ่ง รถยนต์ รถไฟฟ้า ข้อสอง เรือข้ามฟาก เรือบรรทุกสินค้า ช่วยกันคิดค่ะ เฉลยค่ะ ข้อหนึ่ง รถยนต์ รถไฟฟ้า เก่งมากทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่กิจกรรมต่อไปกันเลยนะคะ พร้อมแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำแบบฝึกเขียนคำศัพท์พื้นฐาน ภาษาไทยเล่มที่หนึ่งของนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สามขึ้นมาเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ วันนี้ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่สิบแปด เลขหนึ่งกับเลขแปดอ่านว่าสิบแปด ค่ะ ในหน้านี้นักเรียนจะเห็นภาพด้วยกันสองภาพก็คือมีภาพผู้หญิงแล้วก็มีลูกศรชี้ไปที่นม แล้วก็ภาพที่สองจะเป็นภาพหน้าแล้วก็ลูกศรชี้ไปที่หน้านะคะ ให้นักเรียนนะคะ อ่านสะกดคำตามคุณครูนะคะ นอหนู มอม้า อ่านว่า นม หอหีบ นอหนู สระอา ไม้โท อ่านว่าหน้า เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ หยิบดินสอขึ้นมาเลยนะคะ เขียนชื่อเขียนนามสกุลของตนเอง เขียนชั้นนะคะ ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสองเลขที่ อะไรนะคะ แล้วแต่นะคะ อย่างคุณครูประยูนก็ชื่อเด็กหญิงประยูนคำแท่ง ชั้นอนุบาลปีที่สามทับสอง เลขที่สามสิบเอ็ดนะคะ เสร็จแล้วก็เขียน ตัวอักษรตามรอยเส้นประคำว่านมนะคะ สองบรรทัดนะคะ บรรทัดละสามคำนะคะ นม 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 นะคะ เขียนให้เสร็จสองบรรทัด แล้วบรรทัดที่สามนักเรียนจะเห็นรูปตัวดินสอ เห็นรูปดินสอไหมคะ ให้นักเรียนเขียนนอหนูมอม้านะคะ นมนะคะ ให้เขียนให้ตรงตามรอยเส้นประบรรทัดข้างบนนะคะ นมสามคำด้วยกันนะคะ นม นม นมนะคะ ค่ะ ต่อไปภาพหน้านะคะ นักเรียนก็เขียนอักษรตามรอยเส้นประคำว่าหน้า หอหีบ นอหนูสระอา ไม่โทนะคะ หน้า เขียนอักษรตามรอยเส้นประสองบรรทัดคำว่าหน้า บรรทัดที่สามเห็นรูปดินสอไหมคะ ค่ะ ให้นักเรียนให้นักเรียนเขียนหอหีบ นอหนูสระอา ไม่โท หน้า จำนวนสามคำนะคะ ให้เขียนให้ตรงกับบรรทัดข้างบนที่เป็นตัวอักษรตามรอยเส้นประด้วยนะคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ ระบายสีภาพคุณผู้หญิงให้สวยงามนะคะ แล้วก็ภาพหน้าก็ให้นักเรียนนะคะ เติมตา เติมคิ้ว เติมจมูก แล้วก็ปากด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วหัดสะกดคำอ่านคลิป อัดคลิปส่งคุณครูประจำชั้น แล้วก็ถ่ายภาพผลงานนะคะ ส่งคุณครูประจำชั้นนะคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เพื่อเป็นการนะคะ ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นักเรียนทุกคนนะคะ ต้องรักษาตามมาตรการการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งคุณครูก็ฝากไว้ทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากอีกนะคะ ขอฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ หมั่นล้างมือบ่อยๆ กินร้อนช้อนตัวเอง ใส่หน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ดูแลรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ และที่สำคัญที่สุดคือ ให้นักเรียนทุกคนนะคะ หมั่นทบทวนหนังสือเรียนค่ะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนเข้าใจและทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากทุกคนเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูประยูนนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย